สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักทุกท่านนะคะวันนี้กอง
สวัสดีค่ะ
ที พี เอ็น กอง เอ็ม ยู ที นะคะก็เดินทางมาถึงเขาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีนะคะก็เข้ามาตามทิวทัศน์ต่างก็แหมรู้สึกสดชื่นวันนี้โชคดีแดดไม่ร้อน
ค่ะ เขาค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือโอ้โหมันเขียวชอุ่มไปหมดเลยนะน้องอ้ำ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ค่ะบรรยากาศดีมากนะคะแล้วก็เขียวชอุ่มไปหมดเลยทีนี้วันนี้เรามาที่นี่ทำไมเราชวนน้องๆนางงามมาทำ
อือฮะ
ซี เอส อาร์ ช่วยน้องช้างกันค่ะเราทำ ซี เอส อาร์ นี้ร่วมกับ True, เอ่อ True ไฟว์ จี นะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของ รถพยาบาลช้างอัจฉริยะอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูรายละเอียดคุณอเล็กซ์เลนเดลก็มาด้วย
อืม อือฮึ
คุณอเล็กซ์เนี่ยเขาเป็น ผู้ร่วมโปรเจกต์นี้เดี๋ยวอเล็กซ์จะมาเล่าให้เราฟังว่ามันอัจฉริยะยังไงแล้วสัญญาณ
อือฮึ อืม
ห้าจี เนี่ยมันมีคุณอนันต์มหาศาลแค่ไหนในการช่วยน้องช้างที่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถึงมือแพทย์ถึงมือศูนย์รักษาได้ทันท่วงที
อืม
อันนี้เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจมากเดี๋ยวเราจะได้มาดูด้วยกันแล้วก็ร่วมทำบุญกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่จะเข้าในช่วงของเรื่องรถ
พยาบาลใช่ไหมคะ
อัจฉริยะรถพยาบาลอัจฉริยะก็มาถึงเรื่องดราม่าก่อนนะคะจริงๆแล้วเนี่ย
รถอัจฉริยะ
ก็มีพี่ปุ้ยก็อ่านมาเห็นบอกมีน้องบางท่านนะคะ
ค่ะ
บอกว่าเม ชื่อน้องอะไรเอ่ยเมลาลีนนะคะบอกว่า
เมดาลีนค่ะ
โด โดยส่วนตัวทำไมกองไม่เคยเป็นมืออาชีพเลยเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมต้องเที่ยวโพสต์เฟซส่วนตัวหรือตอบตอบเม้นต์กันไปมา
ค่ะ
แทนที่จะตั้งโต๊ะแถลงทีเดียวให้จบเห็นอะไรแบบนี้จากทีม ที พี เอ็น มาหลายรอบแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็บอกน้องตรงนี้นะคะ
อือฮึ
คือกองเนี่ยจะวัดความเป็นมืออาชีพหรือไม่มืออาชีพเนี่ยมันไม่ได้ยึดขึ้นอยู่กับการตั้งโต๊ะแถลงข่าวในเรื่องที่สำหรับพี่ปุ้ยนะคะมองว่า
อือฮึ
มันไม่ใช่เรื่องสร้างสรรค์น่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาตั้งโต๊ะแถลงอะไรให้วุ่นวายนะคะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นผิดถูกว่ากันไปแค่นั้นเอง
อือฮึ ค่ะ
แต่ความเป็นมืออาชีพของเราหรือไม่มืออาชีพของเราพี่ปุ้ยคิดว่าพี่ปุ้ยจะวัดที่เรื่องของการมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานออกไปให้ดีที่สุดให้แฟนๆได้เห็นการในคุณภาพของเวทีการประกวดคุณภาพของนางงามและที่สำคัญค่ะ มุ่งมั่นที่จะต้องทำให้ประเทศไทยของเราของ Miss Universe Thailand นั่นคือพี่ปุ้ยจะทำตรงนั้นให้ดีที่สุดและคิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นความคิดของมืออาชีพมากกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องดราม่าต่างๆจริงๆแล้วก็พี่ปุ้ยก็ยังไม่ได้โพสต์อะไรเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ก็คงจะเป็นความอึดอัดคับข้องใจของคุณอ้ำ
ค่ะ
ซึ่งคุณอ้ำเนี่ยมาในนามบริษัท Stardom
ค่ะ
นะคะเชิญพี่ณนั่งนะคะเชิญนั่งนะคะเรากำลังพูดถึงสิ่งที่เราสองคนก็คุยกันแล้วก็
ค่ะ
ปวดหัวนิดๆแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรในชีวิตเพราะเรื่องใหญ่ในชีวิตของเราก็คือการเดินหน้าคว้ามงสามอันนั้นเรื่องใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็พูดต่อว่า
อือฮึ
เราก็เกิดความไม่สบายใจกันนิดนึงเมื่อวานพี่ปุ้ยก็มีโทรคุยกับอ้ำบอกอ้ำ
ค่ะ
คุณต้อง defend เรื่องนี้ให้พี่ พี่ว่ามันไม่ยุติธรรมกับนางงามคนอื่นๆและคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อเราเนี่ยจ้าง Stardom มาช่วยดูแล พี อาร์ ภาพลักษณ์เราจะปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้
ค่ะ อือฮึ
เพราะเราก็สืบรู้ มาสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะมี sound effect นะคะทั้งชะนีทั้งนกใหญ่ๆนกอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่ก็เป็นธรรมชาติของป่าวันนี้เรานั่งคุยกันในป่า
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ นกเงือกเหรอคะโอ้ โอ้จริงๆนกเงือกหายากนะเธออ่ะมาต่อเรื่องนี้ต่อก็คือประเด็นก็คือว่าพี่ปุ้ยก็เลยโทรไปถามอ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ่า อือฮึ
ทีมงานของคุณที่มาคือทันทีที่ปุ้ยเห็นพี่ปุ้ยก็ยอมรับว่าช็อกนะคะคือเรามีเสียงล่ำลือลอยกระซิบมานานละแต่ว่ากองจะไม่ฟังเสียงล่ำลือจะไม่ฟังเสียงกระซิบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ฟังพรายกระซิบไม่ฟังอักษรย่อไม่ฟังคนที่ไม่ใช้ร่างจริงเพราะว่ามันพิสูจอะไรไม่ได้เลยว่าคุณความจริงใจของคุณหรือสิ่งที่คุณพูดมามันจริงแค่ไหน พี่ปุ้ยไม่ฟังตรงนั้นแต่ในเมื่อมันมี หลักฐานที่ชัดเจนเจ้าตัวเขาก็มากราบเมื่อวานนี้ก็ เดินเข่ามากราบพี่ปุ้ยพี่นะเพื่อกราบขอประทานโทษในจุดนี้ อันนี้แหละของจริงละเอาเป็นว่าไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปตอกย้ำอ่ะแต่เราก็ต้องพูดตรงนี้
ค่ะ
ก็โทรไปจัดการคุณอ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นนี่มันคนในทีมนี่
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
ประเด็นมันจะไม่เกิดเลยถ้าคนนั้นเป็นพี่เลี้ยงหรือบอกกับกองตั้งแต่แรกว่าขออนุญาตลาออกไป คำว่าฟรีแลนซ์หรือไม่ฟรีแลนซ์นี่ไม่เกี่ยวนะคะเพราะทีมที่มาทำเฉพาะกิจ เอ็ม ยู ที แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
ค่ะ
เพราะเราต้องเลือกเรียกทีมเข้ามาระดมพลเพราะพอประกวดเสร็จมันก็ไม่ได้มีงานอะไรแล้วมันก็
ถูกต้องค่ะ
ต้อง รอกันต่อไปในอีเวนต์หน้าทีนี้ คุณก็มานั่งประชุมรับรู้ข้อตกลงทั้งหมด การรักษาความลับว่าจะไม่ไม่แพร่งพรายออก รู้ให้นางงามคนอื่นรู้ อะไรแบบนี้เรียบร้อย
อือฮึ
วันหนึ่งเนี่ยเรามาคิดว่า อ้าว คุณทำงาน กอง พี อาร์
ค่ะ
ดูแล
ถูกต้องค่ะ
และคุณจะต้องประชุมกับเราในทุกขั้นตอนเพื่อให้รู้กระบวนการต่างๆในการคัดนางงามของเรา
ถูกต้องค่ะ
คุณรู้หมด รู้ทุกสิ่งอัน ทุกสิ่งอัน
ทุกขั้นตอน
แต่คุณมากราบขอโทษพี่ปุ้ยพี่นะว่าคุณเป็นพี่เลี้ยงของนางงามคนนี้ ซึ่งก็ก็ต้องรู้กันอยู่แล้วนะคะอันนี้พี่ปุ้ยว่าอีกยี่สิบเก้าคนเนี่ย ที่เขาไม่รู้เขา innocent เนี่ยมันไม่ยุติธรรมและมันเป็นการละเมิดเป็นการผิดจริงๆเป็นความผิดนะคะ
อือฮึ
ต่อให้จะพูดยังไงมันก็ผิดอย่างน้อยที่สุดผิดจรรยาบรรณ
ถูกต้องค่ะ
ดิฉันก็เลยโทรไปเล่นงานคุณอ้ำคุณอ้ำก็ช็อกร้องไห้ใหญ่โตนะคะเพราะว่า
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงอันนี้อ้ำต้องพูดเองว่าสิ่งที่พอพี่โทรไป
เราก็ช็อกค่ะก็ตกใจว่า
ค่ะ อืม
เป็นคนคนนี้ที่
ค่ะ
ผิดกฎที่เราได้
อืม
ได้เขียน
agreement ร่วมกันบันทึกอ่า
บันทึก ความตกลงอยู่แล้วว่าไม่ให้เปิดเผยข้อมูล ซึ่ง เป็นความไม่เป็นธรรมกับน้องๆนางงามท่านอื่นใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยคือเราก็มองว่า
ค่ะ
เราควรจะต้องออกมารับผิดชอบ
อืม
ในส่วนนี้ในเบื้องต้นก่อน
อืม
มันก็เลยเป็นการโพสต์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนซึ่ง ผลที่เกิดขึ้นความบานปลายของเรื่องดังกล่าวเนี่ยแน่นอนไม่ได้เป็นที่ถูกใจของทุกๆคนนะคะ
แต่มันจำเป็น
ใช่ค่ะเราก็จำเป็นที่จะต้องโพสต์ก็ขออภัยด้วยสำหรับบางคนที่ไม่ถูกใจนะคะ แต่ตรงนี้เราเข้าใจได้ว่าค่ะ ในสภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองแบบนี้
อืม
หลายๆคนก็ต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์แม้จะเป็นสิ่งที่ผิดก็ตาม
อืม อืม
แต่อ้ำมองว่า สิ่งสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย หากมัน ไม่ยุติธรรมกับคนอื่นที่มันมีการแข่งขันอยู่มันไม่ใช่แฟร์เกมอะค่ะ
อืม อืม
คุณควรจะต้องออกมารับผิดชอบ แล้ว อ้ำเอง
ได้คุยได้คุยกับเจ้าตัวพี่เลี้ยงไหม
ได้คุยค่ะก็ทันทีที่พี่ปุ้ยโทรมาก็ได้โทรกลับไปคุยอ่าฮะซึ่งรายละเอียดในการที่พูดคุยก็คือคือขอไม่ได้เปิดเผยแล้วกันนะคะเพราะว่าก็คือทำให้เรารับทราบข้อมูลทั้งหมดแล้วเราถึงกล้าที่จะโพสต์ออกไปดังแบบนั้นนะคะแล้วก็ในส่วนนี้คือต้อง
อืม
ขอบคุณพี่ปุ้ยพี่ณะทั้งสองท่านที่ให้ความเมตตาแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับ
อืม
คนทำงานทุกคนนะคะเพราะว่าพี่อ้ำต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานฝ่ายนั้นเขาเป็นฝ่ายที่เข้าไปพูดคุยกับพี่ๆทั้งสองก่อน
ใช่เข้ามามาพบเพื่อกลับ ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็พูดเองทั้งคู่ว่าพี่เลี้ยงคนนี้ดูแลมาเป็นเวลากว่าสองปีพี่ปุ้ยเอ๊ะแล้วในเมื่อคุณรู้ว่าคุณจะต้องคุณไม่ได้ผิดนะคะในการคุณ
ค่ะ ค่ะ
เลยแต่คุณผิดตรงที่ว่า คุณ คุณคุณทำเฉยมากเลยคุณเนียนมากคุณเข้ามาประชุมสุดยอดผู้นำเลยแหละมาประชุมทุกขั้นตอนแล้วเวลาคุณอยู่ในกองคุณก็ยังปฏิบัติ เดินไปเดินมาเสมือนเป็นทีมงานไม่ข้องแวะไม่อะไรไม่เสวนาไม่มีใครรู้แต่ อย่างที่บอกนะคะ หน้าต่างมีหูประตูมีช่องก็มีคนมาบอกเราก็ยังไม่เชื่ออีกนะคะคือไม่ใช่ไม่เชื่อมันมันไม่มันไม่ได้มีหลักฐานพี่ปุ้ยพี่ณะก็ยุ่งอ่ะวิ่งไปวิ่งมาทั้งวัน จน ว่าอันนี้เป็นความไม่น่ารัก โดยเฉพาะของพี่เลี้ยงที่ วันที่ครูมาสอนต่างๆคุณก็เข้ามาฟังคนอื่นเข้ามาเลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
จะเป็นคุณแม่เป็นอะไร ก็ไม่ได้มา
ใช่ค่ะ
และวันที่เราเรียกสัมภาษณ์โอ้โหร้องดังมากเลยลูกแม่พูดอะไรผิดเนี่ยเพื่อนเรียกป่ะเนี่ย โอ้โหมาหลาย
<laughs>
นี่ตัวอะไรมันก็ไม่รู้นะคะก็
ค่ะ
ชะนีค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อชนีเหรอคะ
อืม
เธอเธอดูกดเกลี้ยวนะ คุณผู้ชมฟังเสียงดิฉันปนกับเสียงชะนีไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
วันที่คุณเข้ามาอยู่ในกองเนี่ยคุณก็ทำเนียเลยอะ เราไม่ให้พี่เลี้ยงเข้ามายุ่มย่ามเราไม่ให้คุณพ่อคุณแม่นางงามมายุ่มย่าม คุณเข้ามาเดิน คุณเข้ามา
เข้ามาประชุมเข้ามาจด
เทค ทุกอย่าง
ใช่
อ่าอันนี้ถูกต้องไหมเราต้องคือพี่ปุ้ยเข้าใจนะคะใครจะเป็นแฟนคลับกลุ่มใครก็ตามแต่เราต้องมีบรรทัดฐานนะคะเราต้องมีคุณธรรมเราต้องเอาคุณธรรมจริยธรรมมาเป็นตัวตัดสินว่าอันนี้มันถูกหรือไม่ตอบคำถามข้อเดียวค่ะว่าถูกหรือไม่นะคะและนอกไปจากนั้น คือเราก็ มันก็เซ็งอะเนาะพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะคะ มันไม่ได้อะมัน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 ไม่ใช่ละในขณะที่นางงามคนอื่นๆเขา เขามันไม่แฟร์สำหรับเขาอะเขาไม่ได้รู้ ไม่ได้มาด้วยวันที่เราเรียกประชุมเรียกสัมภาษณ์ ขั้นสุดท้ายก่อนจะคัดเข้าสามสิบคน คุณก็ไม่มาคุณก็ไม่มาแสดงตัวกับนางงามว่า คุณเป็นพี่เลี้ยง
ใช่ค่ะ
จำได้ว่าเคยถามนางงามนะว่า
ถูกต้องค่ะไม่ต้องจำได้ว่าค่ะเราถามนางงามทุกคน
เราถามใช่ไหมคะ
พี่ณเป็นคนถามเองครับ
ค่ะ
ถามว่า
พี่ณเป็นคนถามว่าใครคือพี่เลี้ยง เพราะว่าเท่าที่ทราบแล้วก็ดูจากประวัติ ดูจากการกรอกประวัติดู
อืม
ค่ะ
จากอะไรแล้วก็ตามเนี่ยเป็นช่องที่ไม่ได้กรอก
เออ
นะครับ
อ่า
พี่นาเลยถาม
พี่ณก็เลยถาม เพราะพี่ณเริ่มสงสัย
ค่ะ
อืม
นะครับ มาสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะเราต้องสอดส่องดูแลความยุติธรรมทั้งหมดอย่างที่พี่ปุ้ยบอก พี่ปุ้ยมีหน้าที่ที่ยุ่งมากทุกวัน
ค่ะ
พี่ณอาจจะยุ่งน้อยกว่าพี่ปุ้ยหน่อยพี่ณก็ต้องคอยสอดส่อง
อืม
ค่ะ
ดูแลทุกอย่างในบ้านเราให้เรียบร้อยที่สุดนะครับ
อืม
ก็พอจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่แปลกๆ แต่ไม่ทราบนะครับว่าเป็นใคร จนเมื่อวันเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
มีการเปิดตัวตนที่แท้จริงออกมาก็เรียกได้ว่าช็อกมากกับตัวเองว่า เอ้า คนนี้อยู่ในทีมพี่เลี้ยงเอ่ออยู่ในทีมกอง
แล้วบอกว่าไม่มีพี่เลี้ยง
อ่าอยู่ในทีมกองนี่ไม่มีพี่เลี้ยงนี่
คือทันทีที่เปิดประตูเข้ามาพี่ปุ้ยยอมรับพี่ปุ้ยช็อกมันไม่ควรเลยอะ
เราเราสองคนช็อกค่ะ
ช็อกที่ว่าโอ้โหรู้เรื่องทั้งหมดรู้ทุกอย่างนะคะมันไม่แฟร์จริงๆมันไม่ถูกต้องเรื่องนี้แล้ววันที่คุณพาผู้ปกครองมาคุณก็บอกไม่มีพี่เลี้ยงมามากับ
คุณแม่ของแฟนค่ะ
คุณแม่ของแฟนซึ่งไม่ใช่คุณแม่ของตัวไม่ได้ผู้ปกครองของตัวเป็นแค่คุณแม่ของแฟน
ค่ะ
แล้วก็ใครนะ
ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่ง
นะคะเพราะฉะนั้น
อีกท่านหนึ่งซึ่ง
ที่บอกว่าเป็นแฟนคลับของตัวเอง
มีอีกท่านหนึ่งที่บอกว่าเป็นแฟนคลับของตัวเองออก
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะคะก็พี่ปุ้ยก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะก็ให้มันจบเพียงแค่นี้
ค่ะ
นะคะแล้วก็คิดว่าอันนี้แหละ คือสิ่งที่อยากจะพูดแค่นี้เอง
ค่ะ
ที่เหลือคิดว่าทุกคนต้องมีวิจารณญาณและมีคุณธรรมที่จะตอบคำตอบนี้ส่วนเรื่องอื่นก็รอติดตามเป็นกระบวนการไปแต่ว่าถามว่าจะต้องมาตั้งโต๊ะแถลงเป็นทางการไหมไม่มันไม่ใช่เรื่อง
ใหญ่โตขนาดนั้น
เออมันไม่ใช่เรื่องอะไรขนาดนั้นนะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเรามาที่นี่กิจกรรมดีๆอันนี้แหละเรื่องดี
กิจกรรมใช่ ถูกต้องค่ะ
กิจกรรมดีๆที่เราจะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือน้องช้างช่วยเหลืออะไรล่ะเอ่อรถ ช้างที่เขาเจ็บป่วยอ่ะ
ใช่ใช่
ไปดูซิว่ารถพยาบาลอัจฉริยะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับสังคมมากกว่า
ห้าจี เออแล้ว ห้าจี เนี่ยมาเกี่ยวอะไรใช้ประโยชน์อะไรจบดราม่านะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้เรามีอะไรน่าสนใจนะคะ
ได้ เดี๋ยวไปติดตาม
อ๋อมีมีมาเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าว่ามีอะไรบ้าง